ปัญหายาเสพติดยังคงเป็นภัยร้ายแรงที่กัดกินสังคมไทยอย่างต่อเนื่อง ทั้งในมิติของความมั่นคง สุขภาพและโอกาสของเยาวชนในอนาคต จึงทำให้รัฐบาลกำหนดเป็นวาระเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการอย่างจริงจังและบูรณาการทุกภาคส่วนเข้าร่วมแก้ไข รัฐบาลโดยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เน้นย้ำให้ทุกจังหวัดเดินหน้าขจัดปัญหายาเสพติดให้สิ้นซาก ผ่านการสกัดกั้นการผลิต การค้า การลักลอบนำเข้า ตลอดจนการดูแลผู้เสพให้สู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู พร้อมประกาศนโยบาย No Drug No Dealer สร้างหมู่บ้านชุมชนปลอดภัยยาเสพติดอย่างยั่งยืน ด้วยเหตุนี้เองจังหวัดนครพนมจึงจัดพิธีมอบนโยบายและลงนามปฏิญญาณรวมพลังยับยั้งปัญหายาเสพติดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายปราชญาอุ่นเพชรปรากรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ นายอำเภอและเครือข่ายภาคประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมแสดงเจตจำนงในการเดินหน้าขจัดภัยยาเสพติดในพื้นที่ซึ่งปฏิญาณดังกล่าวมีสาระสำคัญคือ หนึ่ง ปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดอย่างเด็ดขาด สอง ลดจำนวนผู้ค้าและผู้เสพในชุมชน และ สาม เสริมสร้างกลไกชุมชนให้สามารถจัดการปัญหาได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวทางสัปดาห์สีขาว ซึ่งได้มีการรีเอ็กซเรย์ในพื้นที่อย่างเข้มข้น เพื่อค้นหาผู้เสพ ผู้ค้าและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างไม่มีละเว้นโดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง สามารถจับกุมผู้ต้องหาสองราย พร้อมของกลางยาบ้ากว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน เม็ด ในพื้นที่อำเภอธาตุพนม แม้ยาเสพติดยังแพร่ระบาด แต่ทุกหน่วยงานรัฐยังคงร่วมมือเข้มข้นในการปราบปราม พร้อมเปิดทางให้ประชาชนแจ้งเบาะแส ผ่านขบวนการตาสับปะรด ทางสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งสามแปดหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อร่วมสร้างสังคมไทยให้ปลอดภัยและปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน สุพิศราเตโชเจรพัฒน์ สวทนครพนม รายงาน